ค่ะโคเคคุณสุค่ะ ถึงวัดเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ อันนี้ลานจอดรถเนาะ ลานจอดรถวัดเฉลิมทุ่งสว่างนะคะ นะเรียกนางฟ้ามาหน่อยเพื่อน เรียกนางฟ้านะนางฟ้าสามคน
นางฟ้าค่ะ นางฟ้าค่ะ
เดี๋ยวจะเอาของไปตั้งก่อนนะคะอ่าสักเก้าโมงฝ่าๆลูกมาถึงจะทำลงทาน นะคะ จะไปตั้งตรงนู้นนะคะ
ก็มาถึงแล้วแหละอืม
อาโหนมาถือ
ถือเอา เอาถืออันนี้
ถือไว้แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเขาจะอัดวีโอให้เสือ โอเค
เอาต่อยอดไปเนี่ยเอามาต่อ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวของนี้ก็เดี๋ยวให้ลูกมาค่อยเอาลงหรือว่าเราจะยกไปตั้งก่อนเลย
ตอนหนึ่ง ใส่อะไรก็เห็น
นะคะ ของที่ทำลงทานยิงเข้าไป
มี
ก็ค่อยๆเอาไปได้ไหม
มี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 ภูเขาบ่
เอาไปตั้งก่อน
เอาตั้งบ่ได้ตอนนี้
เอาไปยกก่อน
เอาอันนี้ไปตั้งก่อน
โอ้ถึงไม่เข้าก็ไม่กล้าเอาหรอกไม่มีใครกล้าเอาหรอกถ้าไม่มีคนใครจะกล้าหยิบแล้วลงทานเนาะ เออไม่มีใครกล้าหยิบหรอก
ป้า ป้าเห็นได้ข่าวบ่
เพราะนั้นเรื่องเขาวัดนี้คงไม่แล้วนะ เอออ่ามันจะมีชื่อของพี่สุมาลาเขียนอยู่
ไป เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาขนม
ใครใครนั่นก็ยกไปสักกล่องสองกล่องไปวาง
เอาไปสักชิ้นสองชิ้นก่อน
แล้วรอลูกมาทั้งนั้นอ่ะไหวไหมเธอ แต่มันก็ไม่หนักนะเธอช่วยครูอ่อนหน่อยสิสักอย่างหนึ่ง
อืม
อืม เวลาถือต้นเงินก็ได้
ถือได้ไหมคะ เอาเป็นถุง เออ
เพื่อนเดียวอันนึงสาขามที่ตายไปถือหยัง
ฮะ
คนสิบ่
อ๋อมันมีชื่อค่ะเพื่อน แล้วก็ยังไม่รู้ว่าชื่อมันอยู่ตรงไหนแต่มันมีชื่อเราอยู่
ไปยายอ้อยมาพี่ซะก่อนเดี๋ยวมายก
อ่ะ เอาอันนี้ก่อน
มาไหวไหมพี่
อ่า
ภาคนั้นไม่นั่ง
อืม
เดี๋ยวอยู่ไก่ไหมเดี๋ยวเราก็ได้ ไม่ได้เข่าไหม บอแต่นาจำละมุนบ่
บอก
ท่านบ่มานะ
เออ
ประธานจัง
วัฒนาสำละมุน
เว้าแม่คุณแม่เว้าแม่
อ่าอะไรเลย
อย่า
<laughs>
คะ
ยิ้มซื่อๆเด้
ไม่ถนัดไม่ถนัดค่ะ
บอกชื่อก็ได้บอกชื่อก็ได้ชื่อใครบ้างอ่ะบอก
อันนั้นพี่สุมาลานะคะ
อันนี้ไม่ต้องบอก
นี่ อันนี้พี่อ้อยค่ะ พี่อ้อยคนสวยค่ะ
เออเสียงพ่อกับประธาน
อันนี
เอ้
พี่จิ๋วค่ะ
อเสียง
อันนั้นคุณพี่ครูออนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ครูออน
สวยค่ะพี่ทั้งคู่ คุณพี่ครูออนคือเอิ่นตาหักแต่ว่า
อ่า
กำลัง
อันนี้แล้วมัน
บรรยากาศของ
กำลังเดินไปตั้ง หาที่วางของลงทานนะคะ แล้วก็ตั้งต้นกฐินด้วยค่ะ คนก็เยอะ คนมาทำโรงทานแล้วมาทำกฐินด้วยค่ะ เยอะเลยค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ อ่าได้ไหมคะคุณ อันนั้นต่อแถวรับโรงทานค่ะ รับของแจก
เอาเอาวางไว้ก่อนก็ได้ค่ะครูออน
อันนี้น้องหญิงนะคะ
หนูไป ยิงไปช่วยยกที่ท้ายรถหน่อยลูก
น้องหญิงค่ะ อันนี้ น้องกัปตันค่ะ มาทำโรงทาน อันนี้น้องอ้นน้องอั้นนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่สุ พี่สุไปไหนอะพี่สุมาเอาโทรศัพท์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร